โดนสับ ว้าว ตัวนี้น่าตาย มาแล้วมาแล้วโดนสับสับจิบเล็กๆนะครับ ตัวประมาณห้าโลอ่ะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำท่าดินแดงอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาตามล่าหาปลาชะโดใหญ่ปลาช่อนใหญ่เช่นเคย จะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหนไปลุยกันเลยครับวันนี้อากาศสดชื่นนะครับฝนตกนิดหน่อย ไปลุย สายมันตึงอะ โอเค โดนสับสับ มานี่เลยมานี่ ไม่ให้หมดเว้ย ขึ้นมา ไม่ให้หลงหรอก ขึ้นมานี่ โอ้โห ไม่ให้หลงหรอกโอ้ยจะไปไหน มานี่ ไม่ให้มึงหลงหรอก โอ้โห ดึงเรือไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ชะโดยักษ์ ป่าไม่ได้ลาบด้วย ปล่อยลงไม่ได้ตรงนี้ ป่าทั้งนั้น มุดไปแล้วอ่ะ มุด โอ้โห ออกดิ อุ้ยออกแล้ว ตักเลย ตักก่อน ตัก ปลามันเป็นป่า ไม่ต้องถ่ายใต้น้ำ ตักก่อน โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชม yes ทำได้แต่เช้า อือหือ จิบมาเหมือนปลาเล็กท่านผู้ชม โอ้โห สุดจัด ตรงนี้นะครับมันเป็นป่าไม้ลาบนะ เมื่อกี้ก็มุดไปเหมือนกันติดแป๊บหนึ่งแต่ก็ออกนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ รอกที่ใช้ จี แม็ก ชีรอดรอบเจ็ด เคาะผิวน้ำ ตีไวตีไก่ตีลื่น สุดยอดแล้วก็สาย พี อี นะครับเป็นตัวนี้ผมใส่ของโทมาน่านะครับ พี อี สาม เป็นถักแปดนะ โทมาน่า รุ่นดั้งเดิมรุ่นเก่านะครับ แต่ขายดีมาก แล้วก็สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก มาดูเหยื่อกันท่านผู้ชม โอ้โห
กัดแม่งโคตรใหญ่ เหมือนตัวละโลที่มาเหมือนตัวสองโล
นี่เลยท่านผู้ชมเหยื่อที่ใช้ เพนซิลชะโดจัมโบ้ ของค่ายเชนลัวนะครับนี่เป็นของผมเอง เป็นงานไม้ปั๊มฟอยล์นะครับ สิบเอ็ดเซน น้ำหนักยี่สิบห้ากรัม ตัวเบ็ดนี่กับสปิดลิงนี่มาเดิมๆเลยนะครับ แกะกล่องตีได้เลย เพนซิลชะโดจัมโบ้ของค่ายเชนลัว สุดยอดฝากผลงานไว้ด้วยครับ ดูไซส์กัน โอ้โหท่านผู้ชม ตัวนี้น่า สิบ สิบเท่าไหร่เนี่ย สิบหกหรือเปล่า สิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดปอนด์ครับ ประมาณสิบแปดปอนด์นะ ท่านผู้ชมนี่ โอ้โห สิบแปดปอนด์นะครับดูนะครับ อือหือ ตึงๆเลย ยาวมาก ดูนะครับ ว้าว อย่างยาวอย่างใหญ่ โอ้โห สะใจครับชะโดจิบผิวน้ำ ยามเช้า มา เราตามชมแต้มต่อไปกัน ลมมันไม่เนียน โอ้โห ตัวนี้น่าตาย มาแล้วมาแล้วโดนสับสับมัน ออกมานี่ มึงออกมานี่ ไม่ลงเว้ย มานี่ ขึ้น จะลงไปไหน โอ้ย แม่งลง แม่งจะลงอย่างเดียวเลยป่าตัวไม่ใหญ่เลยนะตัวสี่ห้าโล พอพอพอ มุดเลย ขึ้นมา โอ้โหโอมิด โอมิด ตักก่อน มาอีกหนึ่งแต้ม โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชม จิบเหมือนปลาน้อยปลาเล็กๆแต่ไม่เล็กนะครับ โอ้โห นี่เลยครับ รอก จี แม็ก ชีรอน รอบเจ็ด เคาะผิวน้ำเพนซิลนะ โอ้โหจิบขึ้นมาเล็กๆนะ สายเนี่ยวันนี้ผมเปลี่ยนใช้ของโทมาน่านะครับ เป็น พี อี สาม ถักแปด สายตัวเก่านะตัวดั้งเดิม แล้วก็สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก นะครับ มาดูเหยื่อกัน นี่เลยครับท่านผู้ชม กัดเหยื่อตัวนี้เลย เพนซิลชะโดจัมโบ้ งานไม้ปั๊มฟอยล์สิบเอ็ดเซนนะครับ นี่นะครับ ตัวตัวนี้เป็น ลวดเส้นเดียวตลอดตัวนะ ความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงครับลวดหนึ่งมิล แล้วก็ตัวเบ็ดเนี่ย เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แกะกล่องตีได้เลย เพนซิลชะโดจัมโบ้ของค่ายเชนลัว โอ้โห จิบเล็กๆนะครับ ตัวประมาณห้าโลอ่ะ จิบขึ้นมาเหมือนปลาไซส์โลสองโลนะ ว้าว ก็ตัวนี้ จะ action สาย action เลื้อยนะครับ เคาะเนี่ยหยุดหยุดหน่อยถ้ามันไล่นะ หยุดปุ๊บเหยื่อลอยแล้วเคาะต่อนะครับเดี๋ยวมันดูด เต็มปาก โอเคถ่ายภาพนิ่งกัน โอ้โห โดนโอ้โหแม่งโคตรโหดแม่งตามมาซ้ำอ่ะ โอ้โห ช่อนใหญ่ โอ้โห ตัวนี้ช่อนใหญ่ เห็นจิบตอนเห็นหางดำเลย โอ้โหมาแล้วแล้ว เต็มเงี้ยงอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้โหท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับ ช่อนใหญ่ครับ จิบเห็นหางดำๆเย่ โอ้โห ตามกัดสองทีนะความดุมันนะ คันโทมาน่าแบ็คเพร์ล รอก จี แม็ก ชีลอนครับรอบหก แล้วก็สาย พี อี โทมาน่านะครับ ถักแปด รุ่น รุ่นแรกๆเลยนะรุ่นเก่า ใช้ใช้งานดีมาก พี อี สามแล้วก็สายฟลูโรคาร์บอน หกสิบปอนด์ฟลูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก ครับ เอา gripper หน่อยนะ นะครับปลาช่อนจิบ กัดลาพาร่าลิตโต้แปด สี่ เอช เอ็ม โอ้โห อ้วนตุ๊บนะครับดูหลัง หนามาก โอ้โห ยาวกว่าศอก ดูนะ ได้โลกว่า เย่ โอ้โหดิ้นแรงมากนะ ตัวนี้ กัด ตะขอเบอร์หนึ่งนะครับตกปลาช่อน โอ้ช่อนจิบ มาแล้ว อีกหนึ่งแต้มไปชมแต้มต่อไปครับ บนจะเอา อุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหไม่โดน มาดิ โอ้โหตามถึงนี่เลยนี่ จะเอาไม่ได้ทำไมไม่กัดให้โดน ใส่โหดด้วยนะสี่ห้าโลเลย โอ้โห พลาด โอ้โหตัวนู้นเลยดำเลยอยู่ในป่า โอ้โห เอาแบบนี้ดีกว่าตายแน่ๆ นี่ไงบอกแล้วเอาแบบนี้โอ้โหหลุดอีก อะไรครับเนี่ย โอ้โหไซส์เดียวกันเลยไซส์เดียวกันเมื่อกี้เลย เหมือนจะบุยเลยนะ ปิ๊บขึ้นมาเบาอ่ะ โอ้ตัวไม่ใช่น้อยนะจิบเบา สองตัวติดเลย ครับตอนนี้ก็โอ้โหลมมา แรงมากนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะก็เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วครับวันนี้ก็ปลาชะโดจิบช่อนจิบก็พอได้สนุกนะครับ ก็มีได้หลายแต้มแต้มไซส์ใหญ่นะ ท่าดินแดงฝากเหยื่อไว้ด้วยนะครับ เพนซิลชะโดจัมโบ้ ของค่ายเชลัว โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าบ๊ายบาย